สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STEEL FRONT วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกแห่งเทคโนโลยีการบินทหารสุดล้ำ กับสุดยอดแห่งยุค Northrop F ห้า ที เอช Super Tigris สองพันยี่สิบหก เครื่องบินรบแห่งอนาคตที่มาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งรูปลักษณ์ใหม่และศักยภาพที่ทรงพลังเหนือชั้น เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดจากพื้นฐานของ เอฟ ห้า ที่เคยสร้างชื่อไว้ทั่วโลกมันถูกพัฒนาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นทรงพลังมากขึ้น และปราดเปรียวในทุกมิติด้วยเส้นสายที่เฉียบคมรูปทรงที่ลื่นไหลและกรอบเสริมมุมองศาแบบใหม่ที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ ในเวลาเดียวกันก็มอบความรู้สึกดุดัน แข็งแรงและทรงอำนาจ สีของลำตัวเครื่องนั้นสะดุดตาอย่างยิ่ง ด้วยการพ่นเคลือบโครเมียมเงาสีส้มแบบพิเศษที่สะท้อนแสงทุกมุมมอง พร้อมแถบลาย เอ อาร์ เอ็ม วาย ขนาดใหญ่ที่ประดับอยู่ทั้งสองด้านของลำตัวอย่างเด่นชัด เงาวาวของเครื่องบินสะท้อนกับแสงไฟภายในโชว์รูมหรูหรา พื้นกระจกสีขาวมันเงาสะท้อนเงาลำเครื่องอย่างสมบูรณ์แบบ มันดูเหมือนงานศิลปะที่หลอมรวมกับพลังของอาวุธ บริเวณด้านท้ายของตัวเครื่องได้รับการออกแบบใหม่หมดมาพร้อมท่อไอพ่นคู่ขนาดใหญ่ที่มีรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว พร้อมระบบควบคุมความร้อนและแรงขับขั้นสูง ซึ่งให้ทั้งประสิทธิภาพและรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ช่องระบายไอพ่นแบบใหม่มีความเฉียบคม ลาดเอียงและมีดีไซน์เรขาคณิตสไตล์ทหารที่พร้อมรับมือกับภารกิจทุกประเภท ล้อของเครื่องบินนั้นมีความต่ำเป็นพิเศษ ตัวเครื่องแทบจะติดกับพื้นโชว์รูม เป็นการออกแบบที่เน้นการลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเสถียรในการขึ้นลง เครื่องบินลำนี้จึงดูเหมือนพร้อมทะยานขึ้นฟ้าทุกเมื่อที่ต้องการ อาวุธที่ติดตั้งมาก็ไม่ธรรมดาโดย เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ติดตั้งระบบอาวุธที่ถูกปรับแต่งใหม่หมด ตั้งแต่จรวดนำวิถีความแม่นยำสูง ปืนกลเบาขนาดใหญ่ที่บรรจุในปีกข้าง ระบบติดตามเป้าหมายแบบ Hyper Active ไปจนถึงเทคโนโลยีล่องหนที่ช่วยให้หลบหลีกศัตรูได้แม้ในสภาวะที่ถูกล็อกเป้าแล้ว ตลอดช่วง ห้าสิบห้า นาทีนี้เราจะพาคุณไปสำรวจองค์ประกอบต่างๆของเจ้าเครื่องบินลำนี้อย่างละเอียด ตั้งแต่การออกแบบภายในห้องนักบินที่ใช้หน้าจอสัมผัสล้ำสมัย ระบบควบคุมด้วย เอ ไอ แบบเรียลไทม์การวิเคราะห์สถานการณ์สนามรบอัตโนมัติ ไปจนถึงระบบเซ็นเซอร์ความร้อนและเรดาร์แบบรอบทิศทางที่ซ่อนอยู่ภายใต้พื้นผิวแวววาวของตัวเครื่อง นอกจากนี้เรายังจะได้ดูภาพจำลองการปฏิบัติภารกิจ ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของซูเปอร์ทิกริสในการเข้าตีเป้าหมายภาคพื้นการหลบหลีกขีปนาวุธการลอบเข้าไปในเขตควบคุมของศัตรู และการสนับสนุนภาคพื้นดินจากระยะไกล ทั้งหมดนี้ถูกจัดแสดงในแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน นวัตกรรมอย่างหนึ่งที่โดดเด่นคือ Adaptive Camouflage ซึ่งเป็นระบบพรางตัวเปลี่ยนสีตามภูมิประเทศโดยอัตโนมัติ ช่วยให้เครื่องบินสามารถซ่อนตัวได้ในแทบทุกสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ทะเลทรายเทือกเขาไปจนถึงกลางเมืองในยามค่ำคืน การใช้วัสดุใหม่ในการผลิตยังช่วยลดน้ำหนักลงกว่ารุ่นเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงความแข็งแกร่งระดับสูงสุดไว้ได้ ด้วยการใช้โลหะผสมไทเทเนียมคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทนทานต่อแรงดึง ความร้อนและแรงระเบิดในระดับสนามรบ ทั้งหมดนี้ทำให้ เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงเป็นเพียงเครื่องบินรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหาร ที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของสงครามในอนาคต หากคุณหลงใหลในพลังของเครื่องจักร ความล้ำหน้าทางวิศวกรรมและความงดงามของเทคโนโลยีการบิน นี่คือเครื่องบินที่จะสะกดสายตาคุณอย่างไม่อาจละไปได้ ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนท้ายและอย่าลืมกดติดตามช่อง STEEL Front ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับสุดยอดเครื่องจักรสงครามในอนาคต